เกี๊ยวซ่าของ ซี พี ซื้อมาจากโลตัสนะครับ
โอ้ยเอามายังข้าวเหนียวนี่แม่ กินกับข้าวเหนียวกับเข้ากันอยู่ที่ละเนาะคุณผู้ชม
ชิมก่อนครับคำแรกครับอันนี้หยิบง่ายๆนะครับ ใช้ตะเกียบเลยนะครับคุณผู้ชมนี่นะครับน่ากินบ่ครับขอชิมก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้
ตูตาตูตาท่านพ่อเพิ่นบอกว่าเกี๊ยวซ่านะครับ
ปาก
กินเบิดนี่จะบ่อิ่มก็เข่าบุญดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาอาหารเย็นหรือว่าข้าวแลงของผมแล้วนะครับวันนี้คุณแอนไม่ได้ทำกับข้าวนะครับไปเฮ็ดหยังให้กินบัดนี้ครับคุณผู้ชมเพิ่นขายแตะกับข้าวซิมแตะอาหารหลายนะครับเพิ่นก็พากันเบื่ออาหารนะครับคุณผู้ชมครับเพิ่นก็เลยพากินอันนี้นะครับเกี๊ยวซ่านะครับของ ซี พี นะครับไปชมกันเลยนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเกี๊ยวซ่าของ ซี พี ซื้อมาจากโลตัสนะครับเบิดนี้บ่รู้จักบาทนะครับซื้อมาโดนแล้วไม่รู้ว่าเป็นเกี๊ยวอะไรเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวอิหยังก็บ่รู้นะครับเพราะว่าซองบ่อยู่นะครับผมเกี๊ยวอิหยังก็กินโลดแล้วนะครับคุณผู้ชมขอให้คุณแอนเฮ็ดมาให้นะครับเพิ่นหนึ่งมาให้อุ่นมาให้นะครับคุณผู้ชมครับ น้ำจิ้มนี่นะครับผมยังไม่ได้กินเลยนะครับเพราะว่ายังว่าที่พอเห็นว่าน่ากินหอมๆนะครับผมก็เลยเอามาอัดคลิปก่อนนะครับขออภัยนะครับบ่ได้นั่งอยู่โต๊ะอาหารโต๊ะกินข้าวนะเพราะว่าอะไรวะตีครับคุณผู้ชมเพราะว่าตรงโต๊ะกับข้าวมันมืดนะครับคุณผู้ชมนี่แหละครับเอาหยังมาตั้งโอ้ยเอามาหยังข้าวเหนียวนี่แม่ กินกับข้าวเหนียวกับเข้ากันอยู่ที่ละเนาะคุณผู้ชมโอ้ยที่น้องจำคือกันละครับคุณผู้ชมครับเอาไปชิมกันเลย
ชิมก่อนครับคำแรกครับอันนี้หยิบง่ายๆนะครับ ใช้ตะเกียบเลยนะครับคุณผู้ชมนี่นะครับน่ากินบ่ครับขอชิมก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้
ตูตาตูตาท่านพ่อเพิ่นบอกว่าเกี๊ยวซ่านะครับมันซ่าจังซี่นี่เองครับคุณผู้ชมสูซ่าสูซ่านะครับเป็นน้ำน้ำจิ้มนะครับคุณผู้ชมครับ ทางนี้ครับ
ปาก
กินเบิดนี่จะบ่อิ่มก็เข่าบุญดีครับคุณผู้ชม จำ โอ้ยข้าวเหนียวมาตั้งอย่างบุ แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับแซ่บหลายครับแซ่บอร่อยนะครับโอ้เกี่ยวอย่างคือแซ่บคือสดดีนะครับกันว่าเกี๊ยวแช่แข็งนะครับเอามาจากช่องฟินนะครับคุณผู้ชมอร่อยมากเซอร์ไพรส์มากๆนะครับคุณผู้ชมปิดปากจังเลยครับที่ประสุภาพนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ